อ่านะครับ หลังจากที่เราทาสแลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสแลกทำหน้าที่อะไรนะครับ อาจารย์บุญล้ำที่เราทา
เป็นตัวป้องกันยางไม้ออกมาจากตัว ชิ้นงาน
อ๋อนะครับ ต่อไปเราก็จะทาสีรองพื้น
อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น แลกเกอร์ sealer นะครับแลกเกอร์ sealer
แลกเกอร์ sealer นี้ทำหน้าที่อะไรครับ
จะเป็นเนื้อสีจะเยอะ เวลาทามันก็จะลงไปอุดตาม รูเสี้ยน นะครับรูเสี้ยนร่องเสี้ยนทำให้ทาสีจริงแล้ว เนื้อสีจะเนียนเร็วขึ้นจะเต็มเสี้ยนเร็วขึ้น
อ๋อคือคืออ่า
ตัว
ตัวรองพื้นนี้ก็จะปรับ
เข้มข้น
ปรับระนาบพื้นผิว
อ่าครับ
และอุดเสี้ยนไม้ก็คือมันจะมีความหนา
ให้ ครับ ครับผมจะ
อันนี้เราจะเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ
เป็นเต็มเสี้ยน
เดี๋ยวเรามาถึงเขาเรียก
การทาสีจริงเลยทาสีจริง
ทาสีจริงนะครับ
สีจริงสีทับหน้า
สีทับหน้ามีมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีแลกเกอร์แลกเกอร์จะมีแลกเกอร์เงาแลกเกอร์ด้านแล้วก็จะมีตัววานิช
ตัววานิช
อ่าครับผมแล้วก็จะมีโพลียูรีเทน
โพลียูรีเทนคือเราจะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับและใช้ในหนึ่ง
อ๋ออ๋อย้อนย้อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับย้อนย้อนย้อนกลับมาตัวนี้ก่อนอันนี้อ่าสีรองพื้นนี่ผสมอะไรครับผสม
ผสม ทินเนอร์
ผสมทินเนอร์
อ่าเบอร์เจ็ดสิบเอ็ดหรือว่าโอเชียน
อัตราส่วนผสมเท่าไหร่ครับ
อัตราส่วนผสม อ่าหนึ่งต่อ สอง
หนึ่งต่อสอง
ต่อสอง
คือสีอ่ารองพื้นหนึ่ง
อ่าแล้วก็
แล้วก็ทินเนอร์
ตัวอ่าทินเนอร์สอง
สอง
ครับ
อ่าเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดสิบเอ็ด
ครับผม
แล้วก็อันนี้
หนึ่ง
อันนี้แลกอัน
อ่าเดกเกอร์
อันนี้แลกเกอร์นะครับ แลกเกอร์นี่ผสมอะไรครับ
สมหนึ่งก็คือผสมอ่า ทินเนอร์เหมือนกัน
ผสมทินเนอร์
เบอร์เจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็ทินเนอร์ยี่ห้อโออ่าที่มัน อ่าดีๆหน่อยหัวเชื้อหัวเชื้ออะไรเงี้ย
สาม เอ
นะครับเออาจจะไม่ไม่ได้ครับเอไม่ได้ มันอ่าจางมันจืดไป
อ๋อ เบอร์เจ็ดสิบเอ็ด
อ่าเบอร์สิบเอ็ดขึ้นไป
เบอร์เจ็ดสิบเอ็ดขึ้นไป
ครับ ก็ หนึ่งครึ่งนะครับทินเนอร์ อ่าส่วนครึ่งแล้วก็แลกเกอร์หนึ่งส่วน
อ๋อ
ครับอันนี้ก็เหมือนเหมือนกัน
อันนี้คือวานิช
เหมือนกัน อ่าวานิช
วานิชนี่ก็ผสมอะไรครับ
จะจะเงามากกว่าตัวนี้ตัวนี้จะยืดยืดหยุ่นเนื้อสีจะยืดหยุ่นได้
พอแล้ววานิชอ่ะ
นะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะให้ความเงางามมากกว่า นะครับตัวนี้ให้ความเงางามมากกว่า
อ๋อตัววานิชนี้ให้ความเงางามสำหรับเป็นสีภายใน
ครับผม ครับภายในภายในข้างนอกก็มีนะครับ
อ๋ออันนั้นอันนี้วานิชนี่ผสมอะไรฮะ
ตัวนี้ ตอนนี้ก็ผสมทินเนอร์เป็นเบอร์ อ่ายี่สิบเอ็ด
เจ็ด
ตอนนี้จะผสมตัวเบอร์ยี่สิบเอ็ดละ
อ๋อ ผสมเบอร์
ทินเนอร์เบอร์ยี่สิบเอ็ดยี่สิบหนึ่ง
ยี่ เบอร์ เบอร์ยี่สิบเอ็ดอัตราส่วนผสม
อ่าก็ หนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกัน
หนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้เรามา
อ่าตัวนี้ต่อไปก็เป็น อ่า โพลียูริเทน
โพลียูรีเทน
ครับ อ่า
เอ้ยอันนี้อันอันนี้จะมีสองแบบ
จะ อ่าจะเป็น ทู เค นะ ทู เค ก็คือมีตัว A กับตัว B นะครับ
อ๋อคือตัวนี้
จะทำให้ แห้งเร็ว
มี A นะครับมี
นะครับ
B
ผสมตัว A B ผสมด้วยกันจะทำให้แห้งเร็ว ก็คือส่วนใหญ่ก็จะทาพื้นปาเก้พื้นไม้นะครับแล้วก็ทาเฟอร์นิเจอร์ นะ
อืม
ก็จะทนนะเนื้อเนื้อสีจะแข็งแรงทนทานทนต่อรอยขูดขีดได้เยอะนะครับโดยเฉพาะพื้นไม้ปาเก้เนี่ยนะครับพื้นไม้ปาเก้พื้นบ้านเรานะครับ
อืม
ใช้ตัวนี้
แต่เราก็จะมาทาตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมตัวนี้เราจะทา โพลียูริเทน
อัตอัตอัตราส่วนผสมอันนี้ผสมอะไรครับ
อ่า เอ บี หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ทินเนอร์นะครับทินเนอร์เบอร์ สี่สิบสาม
ไหนเอออ๋อตัวนี้เลย
นะครับ
อ๋อตัวนี้เบอร์ทินเนอร์สี่สี่สามนะครับ
จะอ่ายี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ในเที่ยวแรก
ในอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับอัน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 นี้คือ
อ่า
เอ บี นี่หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ทินเนอร์นี้อ่ายี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของตัว เอ บี
อ๋อยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับเที่ยวแรกอ่าเที่ยวแรกเที่ยวต่อไปก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อลดทินเนอร์ลง
นั่นลง
ให้มีความเข้มข้นของสีมากขึ้น
ครับสิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เที่ยวที่สองเที่ยวที่สามเที่ยวแรกก็คือยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เที่ยวที่สองก็คือสิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อโอเค
นะครับ
อันนี้ก็จะมีความแข็งแรง
ครับทน
เหมาะสำหรับพื้น
ครับมาพื้น
อ่าอันนี้เราผสมมาแล้วใช่ไหมครับ
อ่าเราผสมมาแล้วครับก็จะทา
เราใช้โพลียูรีเทนนะครับ
ครับ
อันนี้เราจะทากี่รอบครับ
ทาสองรอบครับ
ทาสองรอบอันนี้เริ่ม สีจริงแล้วนะครับ โพลียูรีเทนนะครับ คือตัวอย่างสีทั้งสามทั้งสามอย่างเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างมาคือให้เลือกทาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็คือมีแลกเกอร์
อย่าได้หนึ่งตามการตามการใช้งาน
อ๋อตามการใช้งาน
อ่าแล้วก็ความชอบด้วยบางทีเราต้องการเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้งานบ่อยๆอ่าก็ต้องการความอ่าเวลาทนต่อการขูดขีดได้ง่ายอะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกใช้ ตัวยูริเทน
อ่า ก็ขึ้นอยู่กับราคาด้วยนะ
อ่า ราคาก็จะสูงขึ้นมา
ของดีก็ ทนต่อการ
ขูดขีด
ขูดขีดก็จะแพงหน่อย
ครับที่เราสัมผัสบ่อยๆนะมันก็จะ
มีแลกเกอร์มีแลกเกอร์มีวานิชแล้วก็มีโพลียูรีเทนนะครับให้เลือกใช้ แล้วก็ไอ้ รองพื้น จะใช้ไม่ใช้ก็ได้ ใช่ไหมครับ
อ่าถ้าเกิดเราไม่ใช้เราก็ต้องทาสีจริงเนี่ยเยอะหน่อยเพราะว่ามันจะต้องทาให้เต็มเสี้ยนถ้าไม่เต็มเสี้ยน มันก็จะเป็น อ่ามันจะไม่สวยเป็นหลุม
เป็นหลุม
แต่ถ้าต้องการเป็นหลุมเลยเราก็ นะใช้อย่างอื่น คือไม่ต้องทาพวกนี้นะครับใช้อย่างอื่น โอเค
ทากี่รอบนะครับสองรอบ
สองรอบแล้วก็ทาให้มันแห้งแล้วทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อน
อันนี้รอบแรกนะครับ โอ้นี่เริ่มเงาเลยนะครับ
เงางาม
เงางามแล้ว
ตาม
อ่านะครับหลังจากที่เราทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาทาอีกรอบสองนะครับ สำหรับโพลียูรีเทนนะครับก็จะใช้ระยะเวลา ทาต่อรอบนี้นานหน่อยนะครับเนื่องจากมันเป็นโพลียูรีเทนที่มีความแข็งแรงนะครับก็ต้องใช้ เวลาที่ ที่จะเซ็ตตัวแห้งเนี่ยก็จะนานหน่อยนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ถึงจะทารอบสอง หรือรอบสามได้นะครับ ก็เราจะทากี่รอบครับอาจารย์บุญรำ
ก็ทาสองรอบ
ทาสองรอบนะครับทาสองรอบ
อืม ปกติก็ทาสองรอบแต่ถ้ายังไม่ยังไม่พอใจก็ทาเพิ่มอีกได้
อ๋อปกติทาสองรอบ
อืมเบื้องต้น
โอ้นี่นี่ทารอบรอบที่สองนี่เงาแล้วเวลาเราทาเราต้องปาดไปตาม
ทำลาย
ตามลายไม้นะครับ ปาดตามลายไม้นะครับ โอ้นี่เงาเงาแล้วนะครับ ครับก็ นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง เตรียมช่างด้วยนะครับเดี๋ยวก็
จะมีความรู้มาลงให้เรื่อยๆ
จะนำเกี่ยวกับ ขั้นตอน ในการ ทำงานต่างๆนะครับของไม่ว่าจะเป็นช่างยนต์ช่างไฟ งานซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับงานไม้ งานเกษตรนะครับก็ฝากเป็น กำลังใจให้ช่องเตรียมช่างด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ